ครับ
เรื่องอะไรบ้าง
อ่ะไปเลยนะ
เชิญ ครับ
อยากแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณทุกท่านครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ ครับ
เล่า moment ตอนนั้นนิดนึงค่ะ
เป็นไงพี่เอ่อเล่า moment นั้นหน่อย
เอ่อ blank ครับ คือแบบ คิดไว้แบบหนึ่ง พอตอนทำมันแบบ มัน blank หมดเลยพี่นึกออกปะคือมันแบบ เรา คือเหตุผลที่ผมเลือกที่บ้านใหม่ เพราะว่าแค่รู้สึกว่า มันจะเป็นที่ที่เราจะสร้าง อนาคตครอบครัวไปด้วยกัน ก็ คือจะไปขอแบบเหมือนปกติที่ที่ขอก็แบบ ไปตามชายหาดชวนเพื่อนไปเรารู้สึกว่ามันมันดูไม่ใช่เรายังไงไม่รู้อ่ะ แล้วแล้ว ก็เลยคิดว่าอยากจะ คือแล้วแล้วแล้วครอบครัวลี่ก็น่ารักมากอย่างแบบ พี่เขยเอ่อ สามีของพี่สาวลี่ก็บินมาจากเวียดนามเพราะเขาเป็นคนเวียดนามนะบินมาเพื่อมาเซอร์ไพรส์ เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คุณยายแม่ลี่เสียดายที่คุณพ่อลี่ไม่อยู่ด้วย แต่ว่าก็คือมีการเข้าไปขอก่อนแล้ว เข้าไปขอพ่อคุณแม่ลี่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ โดยที่ลี่ไม่ได้ไป เอ่อแต่วันนั้นก็น่ารักมากคุณยายก็ไปแม่ผมน้องสาวผม น้องสาวผมเพิ่งบินกลับมาจากจีนพอดี วันนั้นพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เป็น moment ที่อบอุ่นครับ เป็น moment ที่อบอุ่น เป็นการเห็นภาพครอบครัว จากสองครอบครัว มาเป็นหนึ่งครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นก็ ผมไม่ขออะไรมากกว่านี้แล้วครับ มันมันเป็นภาพที่เรามีความสุขมาก แล้วก็ ดีใจครับ
บทพูดนะบทพูดตอนที่พูดเอ่ยกับเขาอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆไหมพี่ ผมจำไม่ได้เลยตอนเนี้ย เอาบอกตรงเลยนะ มัน blank อ่ะอ้าว บิ๊กผู้ชายคนไหนเคยขอภรรยาแต่งงานไหมฮะตรงนี้ มัน blank หมดอะพี่ พี่อ้าวถ้าวันหนึ่งพี่จะทำนะ ผมเชื่อเลยนะ พี่เตรียมทุกอย่างไว้กูเขียนเป็นบทเลยนะ พอไปทำจริงๆนะ ตอนจังหวะคุกเข่าลืมหมด เชื่อผมเถอะลืมหมด เพราะว่า มันเป็น moment ที่ มันมีความรู้สึกจริง มันเป็น authentic มันเป็นความรู้สึกที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตแหละ และครั้งเดียวเท่านั้นนึกออกไหมคือเราก็แบบไม่รู้แบบ ลี่เองก็ลี่หลังจากพอเสร็จทุกอย่างใช่ไหมลี่ก็มาบอกว่า เธอเราหูอื้อ เราก็ไม่ได้ยินเหมือนกันว่าเธอพูดอะไรไปบ้าง มันอื้อไปหมด มันแบบมัน blank มันอื้อไปหมดนึกออกว่ามันก็ แต่แค่ได้ยินคำว่า yes ก็พอแล้วครับ <laughs> ที่เหลือช่างมันนะ คือ will you marry me yes พอฮะ แค่นั้นผมพอแล้วฮะ ผมสบายใจแล้วครับ ใช่ครับก็
จริง ด้วยความที่คบกันมานานแล้วเรื่องการขอแต่งงานมันทำให้คิดเยอะหรือว่าต้องซับซ้อนแค่ไหน
เอาดีๆเลยป่ะ มันรู้อยู่แล้วว่าเราจะแต่งกับคนนี้ แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะแต่งกับเรา
อ่า อ่า
มันเป็นแค่การ formality เฉยๆอะความที่มัน ทำให้มันเป็น
อ่า
แต่เราคุยกันเรื่องการสร้างครอบครัวด้วยกันมานานมากแล้วครับไม่งั้นเราคงไม่ได้ที่จะซื้อบ้านด้วยกันสร้างบ้านด้วยกันเพราะ มันเลยจุดนั้นไปนานแล้วครับแค่
อ่า
เราทำเพื่อให้เกียรติ ลี่ให้เกียรติครอบครัวลี่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของลี่เพื่อให้มันเป็น
อ่า
ทางกฎหมาย
อ่า
ความเป็นจริง
อืม
ให้มันประกาศให้โลกทราบว่า ผมมีเมียแล้วเขามีสามีแล้วนะ แต่ว่าจริงๆแล้วเราก็ มองภาพไกลกว่านั้นแหละครับเรามองภาพเรื่องการสร้างครอบครัวเรามองภาพเรื่อง
อนาคต
เรื่อง อยากให้ลูกเรียนแบบไหนอยากแบบอะไรคือเราคิดภาพไว้อันนั้นไว้ไว้ไว้นานมากแล้วครับก็ ทำให้คิดน้อยลงนะ ไม่ได้ ก็คิดแต่ก็ไม่ได้แบบ คือรู้อยู่แล้วรู้กันอยู่แล้วแค่ มันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ที่จริงในหัวมันมีความหวือหวามาเพราะอันนี้คือจากหวือหวาสู่ความเรียบง่าย
ผมว่าเราทั้งคู่ชอบเรียบง่ายครับ อยู่แล้วครับเพราะว่า เราทั้งคู่อยากจะเอา เงินไปทำอย่างอื่นครับ
อืม จริงๆมันมีอย่างปีแรกมันมีในฝันไหมว่าถ้าเราจะขอผู้หญิงแต่งงานเราจะ
ผมมีผมมี
ไปยืนตรงไหนไปอยู่ตรงจุดไหน
ผมมีบทอยู่ในหัว
อ่า
มีบทอยู่ในหัวอยู่แล้วครับ
อ่า
มีบทอยู่ในหัวแต่ว่า ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลายๆอย่าง เวลา อะไรหลายๆอย่างมัน มัน บีบมา ในจังหวะนี้แล้วเราก็ คิดว่าเราอยากออเทนติกและเพียวกับความรู้สึกของตัวเองมากที่สุด
อืม
บริสุทธิ์กับความรู้สึกของตัวเองมากที่สุดไม่อยาก สร้างอะไรให้มันเป็นการสร้าง ขึ้นมา
อ่าเข้าใจ
เออคือผมเลยรู้สึกว่า เอาที่มันเรียลอยู่บนพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ของเรา อยู่กับคนที่เป็นคนของเรา อยู่กับ ทุกๆอย่างที่เป็นของเราที่เราจะก้าวไปด้วยกันสู่อนาคตด้วยกันมากกว่าอะไรเงี้ยครับก็
อืม
เอ่อจริงๆแอบ คิดว่าเอ๊ะมัน มันไม่หวือหวามากพอหรือเปล่าไม่น่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีความกังวล
เออแบบสำหรับลี่อะไรอย่างเงี้ยเรา once in a lifetime สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกขอแต่งงานมันก็เป็นความฝันบางอย่างเนาะ
อ่า ภาพจำเขา
ใช่เพราะฉะนั้น เราแค่ต้องสร้างงานแต่งในฝันเขาให้ได้แค่นั้นเองครับ
จริงๆพอขอเสร็จแล้วได้คุยกับเขาไหมว่าเธอรู้สึกยังไงกับ moment นี้
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะเขาก็แบงค์และอื้อมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาเพราะว่าเขาเดินเข้ามาเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยเขาเห็นแค่ผมก่อนเสร็จปุ๊บเขาเห็นยายเขาเสร็จปุ๊บก็เห็นแม่เขาเสร็จปุ๊บก็เห็นพี่สาวอ้าวหลานอ้าวเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็น
อ่า
step step แบงค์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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ การเซอร์ไพรส์ลี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดครับในชีวิตของผมที่ผมต้องทำนะ
ทำไมอ่ะ อ่ะตั้งอ่ะตั้งแต่คบมามันมีไหม moment เซอร์ไพรส์ถ้าไม่นับเรื่อง
ยากมากที่คือไอ้อย่างนี้เหมือนแบบสมมุติครบรอบ สมมุติครบรอบเดือนกันยาใช่ไหม ลี่จะบอกแล้วว่าลี่อยากได้อะไรตั้งแต่พฤษภา
แจ้งให้ทราบ
เออ
เพราะฉะนั้นน่ะ เราก็ เอาละยากกูละ
อ่า
ทีนี้นึกออกปะเสร็จจะเตือนอีกทีคือปลายเดือนมิถุนา
เออ
กระตุ้นกระตุ้น
อ่า
เออ
เริ่มเตือน
อย่าลืม
กรกฎา
เออ
สิงหาเนี่ยเริ่มเตือนแบบอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งละ
เออ
พอกันยานี่แม่งทุกอาทิตย์ละ
เออ
ก็เลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากในการเซอร์ไพรส์ลี่
อ่า
การเซอร์ไพรส์ลี่ที่ง่ายที่ที่วิธีที่เซอร์ไพรส์ลี่ที่ดีที่สุดที่ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลย
เบอร์ใส่เหรอ
เบอร์ฮะเบอร์อ๋อเหรอ
อ่า
ไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่นคือวิธีที่จะเซอร์ไพรส์ลี่ที่สุดแต่ด้วยการที่คิวลี่ ยุ่งมาก คิวผมก็ยุ่งมากเพราะฉะนั้นมันเหมือนต้องมีการถามคิวกันล่วงหน้า
นัดนัดเหรอ
ว่าเธอวันนี้เธอว่างไหม พออีถามวันนี้ว่างไหมมันทำแม่งแล้วไง
อ่า
มาอ่าวันนี้ทำไมหรอนึกออกป่ะเราจะพูดอะไร
อ่าเขาก็รู้ทันอีก
เออเขารู้ แสดงว่าเขาก็ติด
ช่วยผมด้วย
อ่า
นึกออกป่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับก็พอมันผ่านมาเป็นมันก็เป็น moment ดีๆทุกวันนี้นางก็ ใส่แหวนแล้วทำอย่างนี้
เออ
จับผมตลอดเวลาเหรอ
เออ
แต่ผมตลอดเวลา
เออ
เออคุยโทรหาเพื่อน
อ๋ออ๋อติดคำเออเออเออ
อยู่ดีติดขำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีครับก็
อ่ะ แสดงว่าครั้งนี้คือเซอร์ไพรส์สำเร็จมาถ้า
ก็ถามว่าสำเร็จไหมผมว่าก็น่าจะสำเร็จแหละครับเพราะว่า เพราะว่าเขาก็เดาไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรเลย
เราภูมิใจในความที่เราตั้งใจไปว่าเซอร์ไพรส์เขาได้แล้ว
ผมไม่รู้ว่ามันคือมันไม่ได้ภูมิใจที่ เซอร์ไพรส์ได้ครับ แต่ เอางี้การการที่ผู้ชาย จะขอ ผู้หญิงหรือ you know คนรักตัวเองแต่งงานมัน มันไม่มี perfect หรอกนะ แต่ว่า มันเป็น moment ที่ผมว่าผู้ชายหรือผู้หญิงหรือ you know ยุคนี้ whatever จะขออีกคนนึงแต่งงานนะ มันต้องผ่านการคิดซ้ำมา มากมายพอสมควร
คือเป็นระเบียบเป็นแผน
มันถูกการคิด มามากพอสมควรว่า เราเลือกคนคนนี้แล้วจริงๆนะ moment นั้นแหละเป็น moment ที่สุดมากกว่า moment การขอ
อืม
moment การขอมันเป็นแค่ formality ครับแต่ moment ที่เราเลือกว่าเราจะขอ
อืม
นั่นคือ moment ที่สำคัญกว่า สำหรับผมนะใช่
ทำไมเราถึงเลือกช่วงเวลานี้แบบนี่แหละต้องขอแล้วล่ะ
หรือว่ามันเดือนครบรอบพอดี
ดวงด้วยครับ
แล้วเก่งกว่าวันครบรอบด้วยไหม
คือ
เรื่องจริง
เราเราดูดวงมาเหรอ
เรื่องจริงเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ลี่นี่มูสุด
อ๋อ
แล้วเราก็เลยไป ไป
มันคืออยู่ในแก๊ปนี้พอดีเลย
ยังไงบ้างเลยแล้ว
เออ
คือผมอ่ะต้องไปไต้หวัน
เล่าดิ
สิ้นเดือนวันที่สามสิบ สามสิบใช่ไหมสามสิบ
อืม
ประมาณเนี้ยครับ เพื่อไปไต้หวันเนี่ยเอ่อห้าวัน
อืม
อืม
แล้วมันมี gap อยู่แค่นี้เลย
อืม
ก่อน
บิน
มันต้องมันต้องก่อนตุลา
อืม
อืม
get feel ปะ
อ่ะเข้าใจ
มันเลย gap มันเหลืออยู่แค่นั้นน่ะ
อ่า
แล้วลี่ดันว่างวันนี้
วันเดียว
วันเดียวผมก็ว่างวันนี้วันเดียว
อ่า
อ่า
วันนี้แหละ
อ่า
อ่ะแล้วหมอดูเกี่ยวยังไง
ก็เขาบอกว่ามัน gap มันมีอยู่ช่วงนี้ไง
อ๋อ
อ่
พี่
อ่ะเขาอธิบายมายังไงว่ากันยามันมันพิเศษยังไง
า มันได้แค่ช่วงนี้
คือ มันด้วย ผมเช็คมา
อยากรู้ว่าหมอดูบอกว่ากันยามันพิเศษยังไงก่อน
คืออย่างนี้มันต้องอยู่ระหว่างกันยากับตุลา
อ่า
อ่า
มันต้องอยู่ระหว่างกันยากับตุลา
เออ
แล้วลี่อ่ะ ไม่อยากให้เป็นในเดือนตุลา
อ่า
กูก็เหลือแค่สิ้นเดือนกันยาไง
อ่า
อ่า
เก็ตป่ะมันก็เหลือแค่นั้นไงก็เลยต้องเป็นวันแบบช่วงนั้น
อ่า
specifically ให้มันเหมาะสมกับ
อืม
ดูมานู่นนี่นั่นและของเขาด้วยของเราด้วยแกปมันอยู่ช่วงนี้พอดี
เขาว่าดียังไงถึงต้องเป็นกันยาตุลา
ก็จริงๆแล้วมันก็คือการที่การที่เราแบบ อยู่ด้วยกันแล้วสำเร็จทั้งคู่ด้วยราบรื่นไม่ได้เกี่ยวกับคือผมกับลี่ครับเชื่อเรื่องเรื่องเรื่องดวงไหมเชื่อครับแต่ว่าเชื่อมากกว่าดวงคือการสร้างให้มันเกิดขึ้นด้วยกัน
ราบรื่นอ๋อ อืม
นะครับแต่ว่าถ้ามีอันนี้มาเสริม แน่นอนมัน why not ถูกไหมฮะเรา
อืมเข้าใจ
อืมอืม
เรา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 ช่วยกันอยู่แล้วเราสู้ไปด้วยกันอยู่แล้วแต่ถ้ามีอันนี้มาเสริมด้วย การที่เราสู้ไปด้วยกันช่วยไปด้วยกันมันก็จะราบรื่นง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราเชื่ออย่างนี้ทั้งคู่ก็เลย นั่นแหละฮะหน้าฝรั่งแบบนี้แต่ว่าก็มีนิดนึงนะฮะครับผม
อ่ะแผนต่อไปยังไงบ้างคะพี่
บ้านครับก็บ้านบ้านตอนนี้กำลังทำบ้านอยู่ด้วยกันครับก็ ก็
หลังเสร็จบ้านแล้วค่อยแต่งเหรอคะ
น่าจะปีหน้าแหละครับงานนะครับ
อ่ะแล้วหมอดูบอกว่าแต่งเมื่อไหร่
อ่าอันนี้แล้วแต่เราก่อนแต่ว่าบอกไปแล้วว่าปีหน้า
อ่า
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง
ยับแผนอีกที
อ่า
ได้ว่า
อ่า
แบบวันดีเลิกดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมี เอ่อ เลิกจดเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่งั้นถามว่าการใช้ชีวิตด้วยกันก่อนแต่งแล้วพอจะเริ่มแต่งงานมันต้องมีปรับอะไรอีกไหมหรือว่ามันโอเคไหมสำหรับเออชิน
ไม่รู้ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเรากำลังสร้างบ้านด้วยกันอยู่
อ่ะ อ่ะแล้วการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยมันมันโอเคไหมสำหรับชิน
มันโอเคตั้งหยุดมานานอยู่แล้วครับมันโอเคมาตั้งนานแล้วครับมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ลี่อยู่คอนโดผมอยู่บ้านก็ไปมากลับกลับไปไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็รอบ้านหลังนี้ครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะอยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือบ้านหลังนี้ครับใช่
อ่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่ก็จะเป็นว่าที่เจ้าสาว
ก็นี่แหละเขาเอะอะก็ปัดผมเอะอะก็แบบเออจับปงจับปาก
ผมมัน ถ้าผมมันยุ่งยากไปตัดผมไหมหรือว่าไง
ไม่ตัดนะไม่ตัดนะตัดทำไมผมยาวสวย
อ่า อ่าเราดีใจไหมกับสิ่งที่เราทำให้เขาเพราะว่า
ดีใจอยู่แล้วครับ
เพราะว่าหลายคนก็กดดันเขาว่าเมื่อจะแต่งเลยเพราะวันนี้มันแบบเริ่มเห็นชัดเจนว่า
ผมบอกทุกคนแล้ว ว่า ข่าวดีมีทุกวัน
เออ
อืม
ทุกครั้งที่ถามผมว่าเมื่อไหร่ข่าวดีผมก็บอกข่าวดีมีทุกวัน
เออ อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวคุณก็เห็นกันเองว่ามันเมื่อไหร่เพราะว่าท้ายสุดแล้วอ่ะผมอ่ะไม่ได้รู้สึกกดดันจากคนถามหรอก
อ่า
เพราะท้ายสุดแล้ว กดดันกูมาเถอะกูไม่ได้รู้สึกอะไร
แล้วเขาอะเขารู้สึกไหม
เขาอ่ะเขารู้อยู่แล้ว ว่า เราอ่ะ จะขอเขา
เออ
เขาเราคุยกันเรื่องนี้มันแล้วครับไม่ได้ไม่มั่นใจสำหรับเขามันไม่ใช่ความไม่มั่นใจความไม่รู้สึกว่า
อืม
เอ่อ เธอมั่นคงกับเราไหมไม่ใช่เรื่องนั้นเลยสำหรับเขาสำหรับเขาคือเพื่อครอบครัว สำหรับเขาเราก็ให้เกียรติครอบครัวเขาซึ่งเท่านั้นเลยครับ
อืม
แล้วก็ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า มันมีความแตกต่างอะไรจากที่เรา เป็นกันอยู่แล้วทุกวันนี้ครับ
แต่แหวนเราแหวนเรามันก็ใหญ่มากมันเตะตา
ก็ใหญ่อยู่นะฮะ
แสบตาไหมแสบตาไหม
เท่าไหร่อ่ะ
แสบตาอยู่
เหมาะสมกับเขาไหม
เหมาะสมที่สุด
ที่ไปอ่ะมันงั้นที่ไปที่มาของแหวนก่อนอ่ะสุดท้ายแล้วมา
เหมาะสมที่สุด ก็ นางก็มีสเปคแหวนอยู่
จริงเหรอแจ้งให้ทราบอีกแล้วเหรอ
แจ้งให้ทราบ
เออ
แจ้งตั้งแต่เดือนไหน
แจ้งไว้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ
ก็คือให้รู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ยังไงบ้าง
แจ้งให้ทราบ
ยังไงสเปคยังไง
ก็มีเลือกเห็นอยู่นางก็แบบเออเธอทรงนี้มันสวยนะดีไซน์นี้มันสวยนะนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อเออสวยจริงสวยจริงอะไรนู่นนี่นั่นแจ้งให้ทราบว่าประมาณไซส์เท่าไหร่นะอะไรอย่างนี้ เราก็ตอบ ตอบโจทย์ตอบสนองให้
อันนี้อันนี้คือเขาถึงไปเลือกเองเลยไหมหรือว่า
ไม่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 ถึงขนาดนั้นลี่ไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ชี้กันไปเลย
แค่ reference
เออ
reference แล้วก็คืออย่างนี้ครับด้วยด้วย ก็ง่ายคือปรึกษาง่ายครับเพราะว่าบ้านบ้านของลี่ทำจูรี่อยู่แล้วผมก็ปรึกษาทางครอบครัวลี่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็นั่นแหละฮะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ
อืม
ครับ
คือเราตามใจกันทุกอย่างเนอะ
เมียเนาะ
เออ
เมียเมีย
ไม่ต้องใช้คำว่าที่เลยใช่ไหมใช้คำว่าเมียเลย
no no
เมีย
เออเราก็ต้องตามใจเขาอยู่แล้วจะตามใจใครก็ต้องตามใจคนนี้แหละครับ
เออ
ใช่ครับ
โอเคนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผม
เสิร์ฟค่ะ insert insert ก่อนชิม
ได้รีบๆหน่อยนะพอดี
ได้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 
เลทมากพอสมควรแล้วครับ
อ่ะมามาจริงจริงกล้องนี้ครับจริงจริงกล้องพี่เออค้างไว้นะ
ขอตรงกลางด้วยนะตรงนี้ค่ะ
เราไปถามรีบพรุ่งนี้นะ
อ่ะพี่ชินกล้องนี้ก่อนนะ
จริง
สามสามขอบคุณค่ะ
พี่ชินขออนุญาต
งานตอนเย็นใช่ไหม ผมว่าน่าจะ